สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Walking Dead ซีซั่นที่ แปด ซีรีส์อันดับหนึ่งตลอดกาลเป็นมหากาพย์ซีรีส์เกี่ยวกับการระบาดของโรคจนทำให้ผู้คนจำนวนมาก ต่างติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ ส่วนผู้คนที่ยังมีชีวิต พวกเขาก็ต้องพยายามหาทางเอาชีวิตรอด พร้อมกับต่อสู้พวกซอมบี้ และหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆต่อไป ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่นีแกนสามารถหนีรอดมาจากการต่อสู้กับริกที่ตึกร้างใจกลางเมือง แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วเขาก็ถูกเจดิสหัวหน้าของแก๊งกองขยะจับตัวได้ในที่สุด เรื่องราวในซีรีส์มันจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ สิบสาม ในที่สุดพวกลูกสมุนของนีแกนที่นำทีมโดยไซมอน พวกมันก็บุกมาจนถึงที่ด้านหน้าชุมชนฮิลท็อป ซึ่งก่อนหน้าที่พวกเซเวียมันจะบุกเข้ามาที่นี่นั้น แม็กกี้กับทุกคนในชุมชนที่เหลือ พวกเขาก็มารวมตัวพร้อมกับวางแผนที่ร่วมต่อสู้ศึกในครั้งนี้ ไซมอนเขาก็พูดคุยกับแม็กกี้ผ่านวิทยุสื่อสารว่านีแกนได้รับข้อความของเธอที่ฝากให้เขาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งฉันก็มาที่นี่เพราะจะมาส่งข้อความให้กับพวกเธอบ้าง และพวกเธอก็ต้องจ่ายคืนให้ฉันอย่างสาสม และพอแม็กกี้เธอได้ยินแบบนั้น เธอก็เลยพูดบอกกับเขาไปว่าฉันมีคนของแก สามสิบแปด คน และก็ลูกกระสุน สามสิบแปด นัด ที่พร้อมจะปิดจ็อบคนของแก ซึ่งถ้าหากแกไม่ยอมขน คนของแกที่อยู่ด้านหน้าชุมชนของฉันกลับออกไป ฉันก็จะจัดการยิงปิดจ็อบพวกมันทันที ทางด้านไซมอน เขาก็เลยพูดบอกกับแม็กกี้ว่าฉันไม่สนว่าคนที่เธอจับพวกเขามันนั้น พวกมันจะอยู่หรือว่าตาย ฉันแค่สนคนที่มีประโยชน์ก็เท่านั้น และพอเขาพูดจบ ไซมอนเขาก็หันมาพูดสั่งลูกน้องทุกคนว่าถึงวันนี้พวกเราจะไม่มีลูกกระสุน แต่เราก็จะใช้แผนเดิม นั่นก็คือใช้เลือดกับพวกซอมบี้ทำให้พวกมันติดเชื้อ และฆ่าปิดจ็อบพวกมันให้ได้มากที่สุด ดไวท์เขาจึงตัดสินใจพูดเตือนสติไซมอนว่านายรู้ใช่ไหมว่านายกำลังเปลี่ยนคำสั่งของนีแกน ซึ่งตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ตาย นายพร้อมที่จะรับผลที่ตามมาใช่ไหม และในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่นั้น กองกำลังของฮิลท็อปที่แอบหลบซ่อนอยู่ที่ด้านนอก พวกเขาก็ไม่รอช้า เปิดศึกกราดกระสุนชุดใหญ่ใส่พวกเซเวียทันที และเท่านั้นยังไม่พอ แม็กกี้เธอจะให้แดริลเป็นตัวล่อ พร้อมกับเปิดประตูล่อให้พวกเซเวียเข้ามาที่ด้านในชุมชน และคราวนี้ล่ะ เธอก็สั่งให้ทุกคนใช้อาวุธปืน กราดยิงใส่พวกเซเวียแบบจัดหนักจัดเต็ม และเนื่องจากพวกมันก็ไม่มีปืน อาวุธที่พวกเซเวียใช้นั่นก็คือลูกธนูอาบเลือดซอมบี้ ซึ่งพวกมันก็คอยยิงเข้ามาที่ด้านในเพื่อตอบโต้ และมันก็เป็นไปตามแผน คือพวกมันไม่ได้กะจะฆ่าปิดจ็อบ พวกมันก็แค่ต้องการให้คนที่อยู่ด้านในชุมชนมีบาดแผลและก็ติดเชื้อ ซึ่งทางด้านแม็กกี้เธอก็ยังไม่รู้เรื่องนี้แต่อย่างใด และหลังที่บู๊ต่อสู้กันได้อยู่สักพักตอนนี้ต่างฝ่ายต่างสูญเสียคนของตนและในจังหวะที่ทาร่าเธอกำลังจะถูกไซมอนใช้ขวานอาบเลือดซอมบี้จัดการดูไว้เขาก็ตัดสินใจใช้ลูกธนูยิงใส่เธอเพื่อชิงตัดหน้าบอกให้เธอรู้ตัวก่อนที่ไซมอนจะเข้าถึงตัวเธอ และหลังจากนั้นแม็กกี้เธอตัดสินใจเรียกทุกคนเข้ามาหลบที่ด้านในทำตามแผนที่วางเอาไว้และพอพวกเซเวียเดินมาติดกับดักพวกเธอก็กะใช้ลานด้านหน้าของฮิลท็อปใช้เป็นลานสังหารกราดยิงลูกกระสุนใส่พวกเซเวียแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบและพอริกกลับมาถึงเขาก็รีบเข้ามาช่วยจัดการกับพวกเซเวียทีละคนทีละคนจนในที่สุดไซมอนเขาต้องตัดสินใจสั่งให้ลูกน้องของเขาถอยทัพกลับเซนจูรี่เช้าวันต่อมาหลังที่พวกมันถอยทัพกลับออกไปหมดแล้วทุกคนที่อยู่ด้านในฮิลท็อปพวกเขาก็ค่อยๆช่วยกันทำการซ่อมแซมทั้งตัวบ้านและก็บริเวณรอบๆชุมชนพร้อมกับช่วยกันขุดหลุมฝังศพคนที่ตายในศึกเมื่อคืนนี้พอตกดึกแม็กกี้เธอค่อยๆเดินเยี่ยมตรวจดูคนที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ซึ่งทุกคนล้วนต่างขอบคุณกับสิ่งที่แม็กกี้เธอพยายามช่วยพวกเขาทุกคนเอาไว้แต่ทว่าจู่ๆอาการของคนที่มีบาดแผลและติดเชื้อตามร่างกายพวกเขาก็ค่อยๆทรุดหนักและทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดพวกเขาทุกคนก็กลายเป็นซอมบี้ตามที่พวกเซเวียหวังเอาไว้พวกเขาค่อยๆลุกขึ้นมาและเริ่มกัดกินผู้คนที่อยู่ด้านในชุมชนทางฝั่งของเฮนรี่ที่เขานั้นก็ยังไม่รู้ว่ามันกำลังเกิดเรื่องอะไรขึ้นเขาจึงตัดสินใจเดินไปหยิบปืนเพื่อที่ทำการล้างแค้นกับเบนจามินพี่ชายของเขาที่จากไปเขาเดินมุ่งหน้าไปที่ห้องกักขังพวกเซเวียเพื่อถามหาคนที่ฆ่าพี่ชายของเขาแต่ทว่าจู่ๆพวกเขาทุกคนที่อยู่ด้านนอกพอพวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องดังออกมาจากที่ด้านในตึกซึ่งตอนนี้ที่ด้านในมันก็กำลังวุ่นวายและก็หนีตายจากซอมบี้กันอย่างจ้าละหวั่นทางด้านริกแดริลแม็กกี้รวมถึงมอร์แกนพวกทุกคนจึงช่วยกันทำการปิดจ็อบพวกซอมบี้และค่อยๆรีบทำการเคลียร์ซอมบี้ภายในตึกนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดซึ่งเขาก็ไม่พบรอยกัดหรือซอมบี้ที่อยู่ด้านนอกที่มันหลุดเข้ามาด้านในชุมชนแต่อย่างใดริกเขาจึงพูดบอกกับทุกคนว่านี่มันอาจจะเป็นแผนการของนีแกนเพราะตอนที่ฉันเจอและสู้กับมันเมื่อตอนกลางวันลูซิลไม้เบสบอลของมันนั้นมันก็เต็มไปด้วยเลือดของพวกซอมบี้ทั้งๆที่มันไม่ได้ฆ่าหรือจัดการซอมบี้แต่อย่างใดมันคงกะให้พวกเราติดเชื้อและให้คนของเรานั้นฆ่ากันเองตัดภาพมาที่เฮนรี่นอกจากเขาจะแอบหยิบปืนเขาก็ยังแอบหยิบกุญแจที่ใช้ล็อกขังพวกตัวประกันเซเวียไว้เฮนรี่เขาต้องตัดสินใจไขเปิดเข้ามาที่ด้านในพร้อมกับพูดบอกกับตัวประกันทุกคนว่าถ้าพวกแกไม่ยอมบอกฉันฉันจะจัดการปิดจ็อบพวกแกทีละคนแต่ในขณะนั้นเองพอตัวประกันที่ติดเชื้อตอนนี้พวกเขาต่างลุกขึ้นมาและกลายร่างเป็นซอมบี้ไล่กัดทุกคนที่อยู่ด้านในจึงทำให้ภายในที่กักขังนี้ต่างเริ่มชุลมุนและในจังหวะนั้นเองชายคนที่ฆ่าเบนจามินเขาก็รีบพุ่งชาร์จใส่เฮนรี่เพื่อทำการแย่งปืนพร้อมกับพูดบอกทุกคนว่าให้รีบออกไปจากห้องขังเดี๋ยวนี้แต่ทว่ามันก็มีตัวประกันบางคนซึ่งพวกเขานั้นก็เลือกที่จะอยู่ไม่คิดหนี เขาจึงพูดบอกกับแม็กกี้ว่าพวกเราอยากจะอยู่ช่วยพวกคุณที่นี่พวกคุณก็ได้ยินแล้วนี่ว่าไซมอนบอกว่าพวกเรานั้นไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับพวกเขาหรือว่านีแกนอีกแล้วฉะนั้นพวกผมก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลับไป เช้าวันต่อมาในขณะที่แครอลกับเจอรี่กำลังหาตัวเฮนรี่อยู่นั้นอีนิดเธอก็เดินเข้ามาพร้อมกับพูดบอกกับแครอลว่าพวกเซเวียเขาก็บอกว่าเฮนรี่เขาเป็นตัวการเป็นคนที่เปิดกรงขังให้พวกมันหนีออกไปซึ่งพวกเขานั้นก็เห็นเฮนรี่ครั้งสุดท้ายที่นั่นตัดภาพมาที่แม็กกี้ริกและก็มิโชนพวกเขาต่างยืนดูหลุมฝังศพที่ฝังร่างคนของพวกเขาเพราะตอนนี้เขารู้ดีว่าศึกครั้งนี้มันไม่ใช่การต่อสู้แบบปกติธรรมดาทั่วไปซึ่งแม็กกี้เธอก็พูดบอกกับทุกคนว่าเธอพร้อมแล้วที่จะแลกกับมันและตอนที่สิบสามก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่สิบสี่หลังที่บาดแผลของทาร่าเธอเริ่มดีขึ้นแถมยังไม่มีอาการติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้เธอจึงเดินมาพูดบอกกับแดริลว่าดูไว้เขายิงลูกธนูปลอดเชื้อใส่ฉันเพื่อช่วยฉันจากไซมอนฉันก็คิดว่าเขาเลือกข้างและจะอยู่ฝ่ายเดียวกับพวกเรานะแต่ทางด้านแดริลเขาก็ตอบกลับเธอไปว่าถ้าหากมันเป็นพวกเราจริงๆทำไมมันถึงไม่เตือนหรือส่งซิกให้พวกเรารู้ก่อนที่จะเกิดเรื่องบ้าๆพวกนี้ล่ะตัดภาพมาที่มอร์แกนกับแครอลพวกเขาทั้งคู่ก็ตัดสินใจที่จะออกมาที่ด้านนอกฮิลท็อปเพื่อจะออกตามหาตัวพวกเซเวียที่หลบหนีไปและระหว่างทางมอร์แกนเขาก็พูดบอกกับเธอว่าตอนนี้ผมก็เห็นภาพหลอนของคนตายทุกวันซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนตัวของผมเองนั้นก็เริ่มเบื่อเต็มทีทางด้านริกที่เขาก็กำลังจะออกไปล่าพวกเซเวียที่หลบหนีเขาจึงตัดสินใจเดินมาถามกับอันเดนพวกเซเวียกลับใจว่าถ้าหากเป็นนายนายจะหลบหนีและไปกบดานที่ไหนกันเขาจึงพูดบอกกับริกว่าพวกเขานั้นก็อาจจะไปหลบอยู่ที่บาร์เก่าๆแห่งหนึ่งซึ่งพวกเราก็เคยคิดว่าจะใช้ที่นั่นเป็นค่ายพักชั่วคราวและก่อนที่ริกเขาจะออกไปอันเดนเขาก็พูดบอกกับริกว่าผมอยากจะขออะไรคุณสักอย่างหนึ่งได้ไหมคุณอย่าฆ่าพวกเขาทุกคนจะได้หรือเปล่าเพราะบางคนเขาอาจจะยังคิดไม่ได้เลยทำให้เขาเลือกผิดคุณควรพาเขากลับมาแบบยังมีชีวิตทำให้พวกเขาเห็นว่าคุณคือหัวหน้าและพวกเขาก็จะยอมทำตามคุณตัดภาพมาที่เจดิสหลังที่เธอจับตัวนีแกนกลับมาที่ชุมชนกองขยะเพื่อให้เขาเห็นกับตาว่าไซมอนลูกน้องมือขวาของเขาฆ่าล้างบางคนของเธอจนตายเกลี้ยงไม่มีเหลือและหลังจากนั้นเจดิสเธอจึงตัดสินใจมัดเขาลงนอนกับพื้นแถมยังยึดลูซิลเอามาถือโชว์ให้กับนีแกนดูอีกด้วยและในจังหวะที่เจดิสเธอกำลังจะลากซอมบี้นักรบมาเพื่อจัดการกับนีแกนซึ่งนีแกนเขาก็ใช้จังหวะนี้ค่อยๆขยับตัวของเขานั้นไปหยิบปืนพร้อมกับพลุไฟ ทั้งๆที่เขานั้นก็ยังถูกมัดผูกติดกับกระดานเลื่อนอยู่และหลังจากนั้นนีแกนกับเจดิสพวกเขาก็พูดคุยกันนีแกนเขาก็เล่าให้เธอฟังว่าฉันก็มีเมียที่ฉันรักมากที่สุดและชื่อของเธอก็คือลูซิลซึ่งตัวของฉันเองก็เลยอยากจะเก็บเศษซากความทรงจำพวกนี้เอาไว้เลยคิดจะใช้มันตั้งชื่อกับไม้เบสบอลคู่ใจและถ้าหากเธอไม่เผามันทิ้งฉันก็จะไม่เผารูปที่เธอรักและพอได้ยินแบบนั้นเจดิสเธอก็ไม่รอช้ารีบวิ่งไปแย่งพลุไฟที่อยู่ในมือของนีแกนแต่ทว่าในขณะนั้นเองพวกเขาทั้งคู่กลับทำพลุไฟนั้นตกลงในน้ำจนมันดับในที่สุดและจู่ๆพอเธอได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์เจดิสเธอจึงตัดสินใจรีบวิ่งไปหยิบพลุไฟที่อยู่ด้านในออกมาพร้อมกับจุดมันเพื่อจะเรียกเฮลิคอปเตอร์ลำนี้แต่ทว่ามันก็ไม่ทันซะแล้วตัดภาพกลับไปที่แครอลและก็มอร์แกนหลังที่พวกเขาทั้งคู่นั้นออกเดินเท้ามาตามทางพวกเขาก็เห็นไม้พลองของเฮนรี่ที่มอร์แกนเคยให้กับเขาเอาไว้ซึ่งตอนนี้พวกเขาทั้งคู่ก็ไม่รู้เลยว่าเฮนรี่เขาจะเป็นตายร้ายดียังไงแต่ทางด้านมอร์แกนเขาก็เลือกที่จะไม่ไปดูให้เห็นกับตาเขาจะตัดสินใจยื่นไม้พลองให้กับแครอลและเลือกที่จะหันเดินไปอีกทางและหลังที่เขาเดินเท้าเข้ามาในด้านในป่าได้สักพักมอร์แกนเขาก็เจอกับริกและทั้งคู่ก็ชวนกันออกไล่ล่าตามพวกเซเวียที่พวกมันแอบหลบหนีออกไปจากฮิลท็อปและในขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันถึงฝูงซอมบี้ที่อยู่ด้านหน้าของพวกเขาอยู่นั้น จู่ๆพวกเขาก็ถูกพวกเซเวียแอบย่องเข้ามาฟาดที่ด้านหลังจนพวกเขานั้นสลบไป และหลังที่พวกเขาทั้งคู่ฟื้นตื่นขึ้นมาริกเขาก็รู้ดีว่าตอนนี้พวกเขานั้นก็ถูกกลุ่มเซเวียที่หนีออกมาจากฮิลท็อปถูกจับตัวมาอยู่ที่ด้านในกระท่อมร้างที่ไหนสักแห่งที่ด้านในป่าซึ่งไอ้หนุ่มผมยาวคนที่ฆ่าเบนจามินเขาก็พยายามพูดบอกกับเพื่อนๆของเขาที่เหลือว่าพวกเราต้องรีบจับตัวริกกับมอร์แกนกลับไปให้นีแกนเขาจะได้เห็นคุณค่าพวกเราอีกครั้งทางด้านริกเขาก็พูดบอกกับพวกเซเวียว่าถ้านายยอมปล่อยตัวของฉันฉันก็จะพาพวกนายทุกคนกลับไปที่ฮิลท็อปและพวกนายก็จะเริ่มใช้ชีวิตใหม่ที่นั่นและพอพวกเซเวียเขาได้ยินแบบนั้นจึงทำให้ตอนนี้พวกเขาทุกคนเริ่มมีความคิดเห็นไม่ตรงกันซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่ามันก็มีบางคนที่ไม่อยากกลับไปที่เซนจูรี่และทันใดนั้นเองจู่ๆมันก็มีฝูงผีดิบซึ่งพวกมันก็แห่ยกโขยงเข้ามาที่ด้านในกระท่อมจึงทำให้พวกเขานั้นต่างหนีตายกันไปคนละทิศทางส่วนคนที่อยากมีชีวิตรอดกลับไปที่ฮิลท็อปพวกเขาจึงต้องตัดสินใจที่จะปล่อยตัวริกและก็มอร์แกนแต่ทว่าทางด้านริกกับมอร์แกนเขาก็ไม่ให้โอกาสคนพวกนี้ได้กลับไปพวกทั้งคู่จึงตัดสินใจฆ่าปิดจ็อบทั้งซอมบี้และก็พวกเซเวียที่เหลือทันทีแต่ทางด้านไอ้หนุ่มผมยาวคนที่ฆ่าเบนจามินมันกลับสามารถหนีออกไปได้และพอมอร์แกนก็เผลอมันก็ไม่รอช้ารีบจู่โจมใส่มอร์แกนทันที และหลังที่ทั้งคู่บู๊ต่อสู้กันได้อยู่สักพักในที่สุดมอร์แกนเขาก็สามารถจับไอ้หนุ่มผมยาวโยนเข้าไปขังรวมกับพวกซอมบี้จนเขานั้นก็ถูกมันกัดจนตายต่อหน้าต่อตาของมอร์แกนและหลังที่พวกเขาสามารถเคลียร์ฝูงซอมบี้เสร็จแล้วริกเขาก็เดินมาเก็บกวาดปิดจ็อบพวกเซเวียที่ช่วยชีวิตของเขากับมอร์แกนทีละคนทีละคนซึ่งตอนนี้เขาก็ไม่ยอมให้โอกาสคนพวกนี้อีกต่อไป ซึ่งนับวันทางด้านริกและก็มอร์แกนเขาเริ่มทวีความโหดดิบเถื่อนขึ้นไปเรื่อยๆตัดภาพกลับมาที่เจดิสหลังจากที่เฮลิคอปเตอร์มันบินกลับไปแล้วนีแกนเขาก็พูดบอกกับเธอว่าฉันจะขอกลับไปแก้ไขในสิ่งที่ฉันทำลงไปถ้าเธอยอมให้โอกาสฉันและหลังที่พวกเขาคุยกันได้อยู่สักพักในที่สุดเจดิสเธอก็ตัดสินใจปล่อยตัวพร้อมกับคืนลูซิลให้กับนีแกนซึ่งนีแกนเขาพยายามพูดถามเกี่ยวกับเรื่องเฮลิคอปเตอร์แต่ทว่าเธอก็ไม่ยอมพูดหรือปริปากบอกเขาแต่อย่างใดตัดภาพไปที่แครอลหลังที่เธอพยายามหาตัวเฮนรี่ที่ด้านในป่าในที่สุดเธอก็เจอตัวและสามารถช่วยเฮนรี่ได้ทันเวลาก่อนที่เขานั้นจะถูกพวกซอมบี้จัดการและหลังที่เธอพาเฮนรี่กลับไปจนถึงฮิลท็อปริกกับมอร์แกนพวกเขาก็สามารถฝ่าฝูงซอมบี้กลับเข้ามาที่ฮิลท็อปได้สำเร็จเช่นเดียวกันและพอมอร์แกนก็เห็นเฮนรี่เขาก็เดินตรงมาหาเฮนรี่พร้อมกับพูดบอกกับเขาว่าฉันจัดการฆ่าปิดจ็อบล้างแค้นให้กับพี่ชายของเธอได้เรียบร้อยแล้วและพอเขาพูดจบเขาก็เดินจากไปทันทีและหลังที่เจดิสเธอตัดสินใจปล่อยตัวนีแกน ทางด้านนีแกนเขาก็ไม่รอช้ารีบขับรถที่อยู่แถวนั้นขับมุ่งหน้ากลับมาที่เซนจูรี่ทันทีและตอนที่สิบสี่ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้เลยแล้วก็ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ